เชฟ1,000%นะคะ วันนี้จัดให้เชฟปี 19 นะคะลูกค้าคันนี้เป็นตัว cab นะ เครื่อง 2.5 นะคะ ลูกค้าจัดให้สีเทานะคะ ลูกค้าเปิดราคาขายอยู่ที่ 305,000 บาท งวดตลอดสัญญา 4,700 บาทเท่านั้นลูกค้าเริ่มต้นฟรีดาวน์โปรนี้มีจำนวนจำกัดนะคะ จัดให้สำหรับลูกค้าที่รักเชฟเท่านั้นนี่ มาเลยค่ะลูกค้ากระจังหน้านะคะหล่อๆตามไฟใสๆนะคะ มีไฟตัดหมอกนะคันนี้เดิมๆทั้งคันเลยนะคะ เดี๋ยวโชว์ห้องเครื่องเลยดีกว่า เราซ่อมประตูเดิมๆฝาหน้าเดิมๆร่องแก้มเดิมๆแบตเตอรี่เก่าเราเปลี่ยนให้นะคะสติ๊กเกอร์แอร์มอกอยู่ครบนะคะ แผ่นกันความร้อนอยู่นะลูกค้านะ คันนี้นะคะเจ้าของเดิมใส่มาเป็นแม็ก TE 37นะคะก้านบอลนะกระจกข้างมีไฟเลี้ยว ข้างในคันนี้ไมล์เพียงแค่ 90,000 เท่านั้นลูกค้า ระบบไฟฟ้านะคะ เกียร์ดูราแม็ก6 speed แอร์เย็นเจี๊ยบเลยคันนี้ แคปเปิดได้นะลูกค้านะ นี่ body รถนะคะ สวยๆเลยนะคะ ระบบไฟฟ้านะ ด้านหลังนะคะ ก็ตูดเดิมท้ายเดิมนะคะ แต่คันนี้ไม่มีแม็กไรเดอร์นะลูกค้า นี่นะคะ ก็เดี๋ยววายเก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครจะเอามาโชว์ให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะแล้วก็ใครที่สนใจก็เบอร์โทรลิงก์ไลน์ปรากฏด้านล่างนะคะทักมาโทรมาได้เลยค่ะ